สวัสดีครับผมคลิปนี้ทบทวนให้ดูนะครับกับ อุปกรณ์การชาร์จแบตหรือว่าชุดนอนนานอนสวนที่เคยประกอบไว้เมื่อน่าจะเป็นปีแล้วนะครับอุปกรณ์ชุดนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับตอนนี้ที่ผมกำลังชาร์จเนี่ยก็คือชาร์จกับแบตรถยนต์เป็นแบตเก่านะครับที่เพิ่งถอดออกมา 80 แอมป์แต่ดูแผงก่อนใช้แผงนี้นะครับแผงนี้แค่ 60 วัตต์เอง ถามว่ามันผิดประเภทไหม ผิดลักษณะนะครับก็คือไม่สมดุลกันเพราะว่าแผงแค่ 60 วัตต์ 18 โวลต์นะครับชาร์จแบต 12 โวลต์แต่ว่าแบต 12 โวลต์เนี่ยมัน 80 กว่าแอมป์ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับต่อเข้ากับ control charge แล้วก็แปลงไฟด้วยอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้หลอดไฟเปิดพัดลมนิดๆหน่อยๆได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ 220 โวลต์ได้ที่เห็นกำลังเปิดอยู่เนี่ยก็คือ 220 โวลต์นะครับเป็นหลอด ขนาด 20 กว่าวัตต์ใช้ได้ปกติซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัยบางคน ที่ทำเกษตรเนี่ยอาจจะมีแบตลูกเล็กๆนะครับเป็นแบตที่อยู่ในเครื่องพ่นปุ๋ย หรือว่า เอาเป็นว่าแบต 12 โวลต์ 8 แอมป์ก็แล้วกันนะครับเราจะคำนวณยังไงว่า เราจะใช้แผงกี่วัตต์ในการชาร์จมันถึงจะได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับตัวนี้ผมก็ชาร์จกับแบต 12 โวลต์ 16 แอมป์นะครับตัวเล็กๆตัวนี้แหละ ก็ใช้ไฟปกตินะครับใช้ไฟบ้านปกติได้เลยแต่ขึ้นอยู่กับกำลังของแบตเตอรี่แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ด้วยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็แค่1,000 วัตต์ pure sine ก็ลดเหลือประมาณ 200-300 วัตต์พอได้นะครับเปิดไฟเปิดพัดลมนิดๆหน่อยๆทีนี้หากจะอยากลงทุนนะครับ อยากลงทุนประกอบชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบบงบประหยัดเราจะคำนวณยังไงสมมุติว่าเราเน้นชาร์จแบตแค่ 12 โวลต์ 7-8 แอมป์นะครับแบตเครื่องพ่นปุ๋ยพวกนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นซื้อแผงกี่วัตต์ดีแต่ต้อง 18 โวลต์อยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเราจะชาร์จ 12 เนี่ยต้องใช้แผงที่มีแรงดันมากกว่า 12 นะครับสูตรคำนวณครับสมมุติว่าเรามีแบต 12 โวลต์ 8 แอมป์ เราก็ต้องหาค่าวัตต์ก่อนว่าแบตเราเนี่ยใช้พลังงานกี่วัตต์ครับ P เท่ากับ V คูณ I นะครับสูตรง่ายๆ P เท่ากับ V คูณ I ก็เท่ากับว่า อยากหาว่าแบต 12 โวลต์ 8 แอมป์เนี่ย มันให้กำลังงานเท่าไหร่นะครับก็คือเอา 8 แอมป์คูณ 12 ก็จะได้เป็น 96 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ต้องรวมค่าสูญเสียพลังงานไปอีกประมาณ 20% ก็ 96 คูณ 1.2 ก็จะได้เท่ากับ 115.2 วัตต์นะครับ ก็คือให้พลังงานอยู่ที่ 115.2 วัตต์นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่า แบตแค่นี้เนี่ย เราจะซื้อแผงที่เหมาะสมเนี่ยกี่วัตต์ดีเราก็คำนวณเลยซึ่งกำลังวัตต์ของแผงเนี่ยที่เหมาะสมนะครับมันจะขึ้นอยู่กับชั่วโมงของแสงแดดที่มีในแต่ละวัน มาตรฐานที่เขาคำนวณกันก็คือ 5 ชั่วโมงนะครับเราจะชาร์จเต็มที่ที่ 5 ชั่วโมงเราก็ ตั้งเลยครับ เอา กำลังวัตต์ที่ได้จากแบตนะครับก็คือ 115.2 เนี่ยหาร 5 ชั่วโมง ก็จะได้เท่ากับ 23.04 วัตต์ครับเราก็ควรใช้แผงขนาด 30 วัตต์ขึ้นไปนะครับเพื่อรองรับการชาร์จให้ได้เต็มประสิทธิภาพซึ่งจะใช้เวลาโดยประมาณ 5 ชั่วโมง ก็คือแบตแค่ 12 โวลต์ 8 แอมป์เนี่ยก็ใช้แผง 30 วัตต์ได้แล้วนะครับแผงละ100 กว่าบาทแต่ถ้าหากว่าพื้นที่เราแสงแดดน้อยเผื่อไว้หน่อยก็แนะนำเป็น 40-50 วัตต์ 18 โวลต์นะครับซึ่งตัวควบคุมการชาร์จก็มีความสำคัญแนะนำให้เป็นแบบ MPPT หรือถ้าเรามีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 50 แอมป์ก็ใช้สูตรเดียวกันครับก็คือให้หากำลังก็คือ power ก่อน P เท่ากับ V คูณ I ก็คือ สมมุติว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 50 แอมป์ก็เอา 50 คูณ 12 ก็จะได้เท่ากับ 600 วัตต์ สำหรับการชาร์จเต็มก็ต้องมีเผื่อเปอร์เซ็นต์การสูญเสียพลังงานอีกประมาณ 20% ก็เอา 600 วัตต์เนี่ยคูณ 12 ก็จะได้ 720 วัตต์สำหรับแบต 50 แอมป์ 12 โวลต์นะครับก็เหมือนเดิมครับอัตราการชาร์จก็ประมาณ 5 ชั่วโมงต่อวันนะครับก็เอา 720 เนี่ยซึ่งเป็นค่า P ของแบตเตอรี่เนี่ยมาหาร 5 ชั่วโมง ก็จะได้เท่ากับ 144 วัตต์ครับดังนั้น ถ้าเรามีแบต 50 แอมป์ 12 โวลต์เราก็ควรใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 150 วัตต์ขึ้นไปประมาณนี้ครับเพื่อให้ครอบคลุมการใช้งานและยังช่วยรองรับการสูญเสียพลังงานจากตัวควบคุมได้ด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับเราควรเลือกแผงที่มีแรงดัน ใกล้เคียงหรือมากกว่าแรงดันแบตเตอรี่ประมาณ 1.5 เท่าอย่างเช่น แผง 12 โวลต์ก็คูณ 1.5 เข้าไปก็จะได้เท่ากับ 18 นี่คือสูตรคำนวณง่ายๆนะครับ ในการเลือกว่าเราจะ ใช้แผงกี่วัตต์ ในการชาร์จแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่เป็นสูตรทางไฟฟ้าง่ายๆที่นำมาเล่านำมาแชร์สู่กันฟังซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมก็ไม่ใช่ช่างแต่การที่มาทำเกษตรเนี่ย มันก็พอมีเวลาได้ศึกษาหาความรู้สิ่งที่บอกไปสิ่งที่เล่าให้ฟังถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ติชมแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้จะถือว่าขอบคุณมากเลยถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม